สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทักกันขับนะครับ ช่องที่จะให้สาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเทคโนโลยีของรถบรรทุกและอาวุธปืนนะครับ แล้วก็ช่องของเราขอเป็นสื่อกลางให้กับท่านที่กำลังมองหารถบรรทุกนะครับ ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่หรือมือสองนะครับ เรายินดีให้คำปรึกษาในเรื่องของรถแล้วก็ตัวถังนะครับ ไม่ว่าจะต่อลักษณะตัวถังแบบไหน เราก็ให้คำปรึกษาได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่คิดค่าบริการนะครับ ก็ทักกันเข้ามาข้างล่างเพจได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้เราอยู่กับ สองร้อยสี่สิบ แรงม้าด้านหลังผมนี่เลยนะครับ รถ สิบ ล้อ ขับเคลื่อนเพลาเดียว ตัวถังบรรทุกสุกรตัวนะครับ หรือรถบรรทุกหมู เรื่องหมูหมูแต่ไม่หมูอย่างไร ไปดูกันครับ ครับผมและสำหรับ FVM สองร้อยสี่สิบ แรงม้าคันนี้นะครับ ก็ต่อเป็นแบบรถบรรทุกคอกหมูนะครับ ความยาวที่ เจ็ดเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ นี่ดูจากด้านข้างนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นความสูงที่สามชั้นนะครับ เหมือนอาคารพาณิชย์สามชั้นเลยนะครับ ไม่มีมีลิฟต์ท้ายนะครับ จะบอกว่ามันมีลิฟต์ไม่ได้นี่ครับ เป็นลิฟต์ท้ายนะครับ ไม่มีบันไดขึ้นนะครับ <laughs> เป็นการนำหมูส่งขึ้นเข้าไปข้างบนนะครับ ทั้งคันเนี่ยก็จะใส่หมูตัวนะครับ ชั้นละสี่สิบตัวนะครับ ชั้นละสี่สิบตัวสามชั้นเนี่ยก็ถ้าย่างด้วยอร่อยเลยแห่ไม่ใช่นะครับสามชั้นเนี่ยก็จะรวมเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบตัวนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบตัวก็จะเป็นหมูหมูกลางนะครับ ไม่ใช่หมูใหญ่ ถ้าหมูใหญ่เนี่ยจะตัวละประมาณร้อยกว่าโล ถ้าหมูกลางเนี่ยก็ประมาณตัวละ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลกรัมนะครับ น้ำหนักก็จะไม่เกิน ตามขนส่งกำหนดนะครับ ก็รวมรถรวมตัวถังรวมสินค้าเนี่ยให้ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตันนะครับ ทีนี้ลักษณะพิเศษของรถคันนี้นะครับ เนื่องจากมันเป็นรถบรรทุกสัตว์นะครับ ก็จะมีเรื่องของอมูลสัตว์นะครับที่ออกมาด้วย เพราะฉะนั้นตัวถังเนี่ยก็จะเป็นสแตนเลส เรียกว่าสแตนเลสทั้งคันนะครับ ตัวถังคันนี้ทั้งคันเนี่ยเรียกว่าได้ปิกอัพคันหนึ่งเลยนะครับ ว้าว ก็ภายในนะครับก็จะแบ่งเป็นสี่ล็อกอ่านี่นะครับ ภายในด้านใน ข้างละสี่ล็อก พอเป็นสองฝั่งเนี่ยก็จะเป็นแปดล็อก
Okay.
นะครับ เพื่อไม่ให้หมูเนี่ยเบียดกันนะครับ ให้อยู่อย่างสบาย ก่อนที่จะไปลงเชือดแหมพูดแล้วก็น่าสงสารนะครับ นี่ข้างในก็จะมี spray bar นะครับ ถ้าเห็นนี่นะฮะเดี๋ยวผมชี้ให้ดูจากภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกทีนึงว่า spray bar ใช้อย่างไรนะครับ แล้วก็นี่ลิฟต์ท้ายนะครับ ลิฟต์ด้านท้าย อืม ก็ไว้สำหรับส่งหมู ขึ้นสู่สวรรค์ไม่ใช่ขึ้นสู่คอกด้านบนสุดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเปิดลิฟต์ท้ายให้ดูกันนะครับว่าใช้งานอย่างไรครับผม ครับผมสำหรับลิฟต์ท้ายนะครับก็จะมีสายไฟที่ทางอู่เนี่ยได้ให้มานะครับเป็นสายไฟรีโมทคอนโทรลนะครับแล้วก็สามารถเสียบเข้ากับ ซ็อกเก็ตด้านหลังนะครับนี่ก็จะเป็น รีโมทนะครับสำหรับควบคุมตัวลิฟต์ท้าย ทีนี้ก่อนที่จะเอาลิฟต์ท้ายลงเนี่ยครับก็จะมีสลักล็อกเพื่อความปลอดภัยนะครับ safety ตรงนี้ก็อย่าลืมมาออกด้วยนะครับ ทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ทำการกดเอา ลิฟต์ท้ายลงนะครับ ได้เลย อ่ะนี่ กด ครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นการนี่ฮะก็จะสำหรับใส่หมู อันนี้ก็จะเป็นคอกนะครับ คอกตัวนี้ก็นี่พับขึ้น ก็ ตัวอย่างนะครับด้านเดียวก่อนนะครับ ในการใช้งานนะครับ ทีนี้ เมื่อ ตัว น้องหมูเนี่ยขึ้นไปแล้วนะครับเราก็จะ เราเราไม่ได้เปิดช่องช่องตัวนี้เดี๋ยวกัน นะฮะช่องตัวนี้ก็จะมีล็อกกรล็อกตรงนี้นะ เลื่อน ได้อ่าช่องนะครับ ทั้งหมดสามช่อง สามชั้นนะฮะก็จะเป็นที่มาของคำว่าหมูสามชั้นนะฮะ ไม่เกี่ยวอ่ะ <laughs> นะครับก็ เลื่อนขึ้นไปเลยนะครับ นี่ ก็เลื่อน อันนี้ผมกดรีโมทตัวนี้อยู่นะครับ ปล่อยก็หยุดเนี่ยครับถ้าเกิดกดก็จะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีเก็บ ตัวบานพับด้านท้ายนะครับ ก่อนอื่นเราอย่าลืมปิด คอกหมูข้างหลังด้วย หลักล็อกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เก็บกรงคอกน้องหมูก่อน อ่า แล้วก็ รีโมทของเรานะครับตอนนี้ทำงานมือเดียวนะครับ ปึ๊บ ก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสลักที่จะให้เพื่อที่ให้ ตัวบานพับเนี่ยเก็บเราต้อง ใส่เข้าไปด้วย นะ เนี่ยมันจะอยู่ลักษณะนี้ครับ มันจะเป็นคานงัดนะครับเพื่อที่พับเก็บลิฟต์ท้าย นี่นะฮะเห็นไหมฮะ เรียบร้อยแล้วก็ เลื่อนเขาลงมา เราก็จะทำการใส่สลักเก็บลิฟต์ให้เรียบร้อยนะครับ ความปลอดภัย แล้วก็ เนี่ยก็จะใส่สลักล็อกด้านข้างนะครับ จบกันไปนะครับสำหรับการ ใช้งานลิฟต์ท้ายนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ตำแหน่ง สเปรย์บาร์นะครับที่อยู่ภายในเพื่อลดอุณหภูมินะครับให้น้องหมูของเรานะครับ ก็จะมีทั้งหมดสามชั้นเลยนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นถัง ครับถังน้ำที่อยู่ ด้านล่างตัวถังนะครับใต้เชสซีนะครับก็จะมีสองฝั่งเลยถังนี้ก็ประมาณร้อยลิตร นะครับถังสักร้อยลิตรเห็นจะได้โดยประมาณนะครับสองฝั่ง ก็จะมีปั๊ม มอเตอร์ตัวนี้แล้วก็สวิตช์กุญแจนะครับ เดี๋ยวเราไปดู วาล์วน้ำก่อนตำแหน่งวาล์วน้ำนะครับแต่ละอู่ก็ทำมาไม่เหมือนกันสำหรับอู่เอ่ออูดมอเตอร์อ่าต้อง โฆษณาต้องเข้านะครับอูดมอเตอร์ <laughs> เป็นอู่ local นะครับของจังหวัดนครราชสีมา แต่ก็เป็นอู่ที่ ดิวกันมานะครับติดต่อมาก็ทำงานผ่านนะครับดูแลดีบริการได้นะครับ ตำแหน่งที่เขาทำมาไว้ก็คือตำแหน่งตรงนี้นะครับเป็น ด้าน ซ้ายของตัวรถก็เปิดก็จะแบ่งเป็นชั้นเลยครับ ก็จะเป็นชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองแล้วก็ชั้นที่สามนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดชั้นที่หนึ่งให้ดูก่อนก็เปิดวาล์วน้ำนะครับแล้วก็ มาเปิดกุญแจนะครับปั๊ม เปิดแล้วสเปรย์ก็จะเริ่มทำงานเห็นไหมครับ เห็นน้ำหยดไหมเอ่ยโอ้ตอนนี้ผม เดี๋ยวนะถอยมาก่อน ไม่รู้เห็นหรือเปล่า อ่ะ เห็นไหมครับตอนนี้เปียกหมดแล้วครับ นะ ทุ่มทุนมาก เต็มหน้าเลยครับถอยก่อนนะ <laughs> โห เห็นเนาะเห็นไหมเห็นไหม นี่นี่น้ำหยดๆนะครับ นี่ก็คือการสเปรย์น้ำให้น้องหมูนะครับเวลาที่รถขับไป ก็จะลดอุณหภูมิอ่ะละอองน้ำเนี่ยแหละตัวเนี้ยนี่ก็เป็นชั้นล่างชั้นที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอปิดปั๊มก่อน อยากจะให้เห็นหลังกล้องจริงเลย หัวเปียกหมดแล้วนะ <laughs> นี่คือ ผลงานที่เราสเปรย์น้ำให้น้องหมูลดอุณหภูมิแล้วนะครับ ดูชุ่มฉ่ำเย็นดีเนาะ โอเค สุขสบายก่อนเข้าโรงเชือดนะครับสำหรับน้องหมู เขาเกิดมาเพื่อเป็นอาหารนะครับไม่ใช่สัตว์เลี้ยงก็ไม่ว่ากันเนาะ เป็นอาชีพอีกหนึ่งอาชีพนะครับ โอเคเมื่อเราปิดปั๊มแล้วก็อย่าลืมปิดวาล์วด้วย ชึบโอเค นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวถังนะครับอีกหนึ่งอาชีพของงานบรรทุกนะครับ รถบรรทุกหมูหรือสุกรตัวนะครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับช่องทักกันครับติดตามได้อีกช่องทางหนึ่งคือเพจนะครับ Facebook รถบรรทุก Isuzu ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ